ตัวนี้สวยเนาะตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ตัวผู้นี่ได้2 เดือน
โอ้
อันนี้แดงใบเล่นุ่นแม่เขายืนอยู่นู่นทิศตะวันออก
อ๋อผู้ชมครับตัวนี้ผสมแดงเบเล่
ภูมิใจมาก
มีความสุขมากเลยครับ
มีความสุขมาก
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยความสุขเป็นไงพ่อ
ความสุขคือมัน
เวลาเขากินเห็นเขากิน
เวลามานั่งดูเขากินหญ้าเขากินดีๆก็เราก็มีความสุข
อ๋อแค่เห็นวัวกินหญ้าก็มีความสุขแล้ว
ครับ
อ๋อโอเคนะผู้ชมครับ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมความสุขของคนเลี้ยงวัวจริงๆนะผู้ชมครับเพิ่งเลี้ยงมาได้2 ปีก็ได้ผลตอบแทนเกินคาดนะผู้ชมครับนอกจาก เราได้ไข่วัวแล้วเรายังมีความสุขกับการได้เลี้ยงมันด้วยนะผู้ชมครับตอนนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของวัวนะผู้ชมครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านตราดครับ
ตำบล
ตำบลสำโรงอำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณพ่อมีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
0896271976
สามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยว
มีขนมจีนด้วย
มีอะไรด้วยนะพ่อ
ขนมจีน
ขายขนมจีนด้วย <laughs> โอเคผู้ชมขายของด้วยนะครับขายขนมจีนแล้วทำอะไรอีกพ่อ
อาชีพหลักคือขนมจีน
อาชีพรองคือเลี้ยงวัว
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมวัวของคุณพ่อนะผู้ชมครับว่ามีลักษณะหน้าตาไงบ้างผู้ชมครับอ๋อคือไอ้ตัวเล็กตัวนี้ชอบกินใบไผ่ใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับ คุณต้องเรียกว่าคุณพ่อดีกว่าเนาะคุณพ่อมีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
8 ตัวครับ
8 ตัว อะไรทำให้เรามาเลี้ยงวัวครับคุณพ่อ
ก็มันเวลาว่างมันเยอะ
เวลาว่างมันเยอะ ปกติเราเลี้ยงกี่ตัวครับ
ก็ไต่เต้ามาตั้งแต่ 4 ตัว
ตอนแรกเลี้ยง2 ตัว
ปกติคือ2 ตัว
จ้า
ปัจจุบันนี้ก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆเริ่มต้นจากวัวอะไรครับคุณพ่อ
ครับ ชาโลเล่นี่แหละครับ
ชาโลเล่
โอ้ผู้ชมสวยจังเลยครับชาเล่ตัวนี้
ชาโลเล่ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีก3ตัว
อ๋อโอ้ตัวนี้ก็สวยนะผู้ชมครับตัวนี้ผสมอะไรมาครับคุณพ่อ
แดงใบเล่
แดงเบเล่ครับ
แดงแบเล่ให้มันกินอะไรครับนี่
หน่อไม้
นอน
<laughs> หน่อไม้อ่อน มันชอบกินเหรอ
ชอบกิน
โอ้ชอบมากเลย
นอนอยู่นั่น ชาโลเล่ที่นอนอยู่
อ๋อ
อันนั้นลาเบน
ลิซ่าลิซ่า
เดี๋ยว
ผสมราเบน
ผสมลาเบน
อ๋อเราสามารถที่จะเข้าไปดูด้านในไหมพ่อ
ได้
ได้
ได้ไหม
วัวบ้านนี้ไม่ดื้อ
อ๋อเข้าทางไหนครับคุณพ่อ
ข้างหน้านี้ก็ได้
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเรา
ตรงนี้ก็ได้นี่
จะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะผู้ชมครับเป็นวัว
ระวังแต่ตัวขาวแค่นั้นแหละเขาไม่ติดเขาจะ
ไม่เป็นไรหรอก
บ้านๆนะผู้ชมครับ
ลิซ่า
ตัวนี้ชื่อลิซ่านะผู้ชมครับ
ลิซ่านี่พ่อเขาเป็นลาเบน
อ๋อใส่พ่อพันธุ์ราเบน
จ้า
ตัวนี้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับนี่
พ่อนอก 9 เดือน
9 เดือนโอ้ตัวนี้สวยเนาะตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ตัวผู้นี่ได้2 เดือน
ตัวมีตัวผู้
โอ้
2
อันนี้
ผู้
เดือน
แดงใบเล่นุ่นแม่เขายืนอยู่นู่นทิศตะวันออก
อ๋อผู้ชมครับตัวนี้ผสมแดงเบเล่ ตัวนี้ได้2 เดือนไหมเนาะ
จ้า
โอ้แผ่นหลังดีเลยนะผู้ชมครับนี่ อ๋อเนี่ยหลังเต็มเลย
อันนั้นไทยป่า
หน่วยก้านดี
อ๋อผสมพัมปรี
อันนั้นเพิ่มปีหนึ่ง
โอ้มันเชื่องนะพ่อนะตัวนี้
เชื่อง
เรื่อง
อ๋อ
ตั้งแต่คลอดเลยเขาคลอดมาเชื่อง คลอดก่อนเลือกอบต1 วัน
อ๋อ หนังดีเลยเนาะโอ้หนังย่นเลยนะผู้ชมครับมันเป็นงานเป็นการนะผู้ชมครับ มันเป็นงานเป็นการมากเลยผู้ชมครับตัวนี้ได้2 เดือนเนาะ
โทนี่
แสดงว่าเป็นขวัญใจของคอกเลยใช่ไหมนี่ ไอ้ตัวนี้คือท้องป่า
ของป่า
น้องปลา
ตัวผู้ตัวเมียพ่อนี่
ตัวผู้
อ๋อนี่ผู้ชมครับ ท้องป่า
แม่เขากำลังใส่คอนแฟกเอาไว้อยู่
อ๋ออะไรทำให้เราชอบใส่พวกเชื้อนอกครับแม่
เพราะว่ามันออกมาแล้วมันดูสวย
ดูสวยดูสง่า
เวลาขายก็ได้ราคาด้วย นี่ขายพี่ตัวนี้ไปได้
นี่ ชอบเล่นเลย
ไหน
50,000พี่ลิซ่าขายไป13 เดือนได้ 50,000จ้ะ
13 เดือนได้ 50,000 บาทโอ้ผู้ชมครับไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ
ตอนนี้ ลิซ่าเขาก็ยังต้องการอยู่แต่ยังไม่อยากขาย
ชอบเล่นนะนี่นะ
โอ้เนี่ย
นี่พี่เขาตัวสีขาวลิซ่าน่ะ
อ๋อครับผม
13 เดือนขายได้ 50,000
ไอ้หนุ่มรูปหล่อ
หนังดีนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
หนังดีนะผู้ชมครับดูสิครับ
โทนี่
ชื่ออะไรนะแม่
โทนี่
ชื่อฝรั่งหมดเลยนะผู้ชมครับ
ข้างหลังน่ะลิซี่ ข้างหลัง
ตัวนี้คือลิซซี่
อันนี้ลิซ่าลิซี่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ <laughs> ตัวนี้เหรอครับโอ้ผู้ชมครับเยอะเลย
ลิซี่อันนี้ก็ท้องป่าเหมือนกัน
เยอะเหลือเกิน อันนี้ท้องป่าเหมือนกันอ๋อ
ไม่จะไม่ท้องเขาทับพ่อพันธุ์อัน
ทั
เขาทับ
นี้ซื้อมา
บตัว
อ๋อซื้อมาตอนที่ติดท้องอ๋อโอเคครับผู้ชมครับคือตัวนี้นะผู้ชมครับ
จ้ะ ลิซ่าเขา
ถ้าเปิดก็คือประมาณ 50,000นะพ่อเนาะแต่ว่าเรายังไม่เปิดเนาะ
ครับ ไม่เปิด
เลี้ยงไว้ดูก่อนใช่ไหมครับพ่อ
เลี้ยงทำพันธุ์ก่อน
เลี้ยงทำพันธุ์ก่อนแล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมพ่อ
ก็ไม่มีหรอกครับมีแต่ลำปีนี่แหละมาขัดขวางนิดหน่อย
อ๋อแล้วเรามีวิธีการจัดการไงบ้างครับพ่อ
ก็รักษาตามอาการของมันนี่แหละ
รักษาตามอาการ
ครับผม
ที่คอกเป็นเยอะไหมครับ
นะครับ
ที่คอกเป็นเยอะไหมครับพ่อตอนนั้น
เป็น2 ตัวเป็นตัว
เป็น2 ตัว
ครับเป็นไม่เยอะหรอก
เป็นพ่อแม่ไอ้โทนี่นี่แหละ
อ๋อครับผมพ่อครับแล้วเรามีวิธีการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหมครับในความรู้สึกของเราลักษณะวัวยังไงให้ลูกสวยครับพ่อ
อ๋อ
ก็ ดู สูงสูงหน่อย
สูงสูง
โครงใหญ่
ครับ โครงใหญ่
ตัวนี้โครงใหญ่นะพ่อเนาะโอ้เนี่ยผู้ชมครับวัวตัวนี้โครงใหญ่มากๆเลยผู้ชมครับอันนี้เป็นแม่คอกเลยไหม
ครับ
ไม่นี่ตัวนี้ที่ซื้อมาตัวแรกเลยเป็นแม่
วัวเริ่มต้นไหมนี่
ตัวแรกคือตัวนี้ครับ
คอก
อ๋อตัวที่ซื้อมาตัวแรกคือวัวชาเล่ตัวนี้
ชาโลเล่ตัวนี้ซื้อมา67,000
ครับ
67,000
จ้ะ
ท้องไหมแม่ตอนนั้น
ซื้อมาได้4 วันคลอด
<laughs> ซื้อมาได้4 วันคลอด
จ้ะขายไปแล้วลูกเขาได้13
ขายไปแล้ว
เดือนได้50,000
13 เดือนได้ 50,000
อันนี้น้องเขาเพิ่งได้9 เดือน
อ๋อโอเคครับผู้ชมพ่อครับแล้วไอ้คอกนี้สร้างหมดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
<laughs> สร้างเอง
โอ้ ทำเองครับ
ทำเอง
ครับ
ทำเองไม่รู้หมดกี่พัน
หมด
ภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมผมถามจริงๆนี่
ภูมิใจมาก
มีความสุขมากเลยครับ
มีความสุขมาก
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยความสุขเป็นไงพ่อ
ความสุขคือมัน
เวลาเขากินเห็นเขากิน
เวลามานั่งดูเขากินหญ้าเขากินดีๆก็เราก็มีความสุข
อ๋อแค่เห็นวัวกินหญ้าก็มีความสุขแล้ว
ครับ
อ๋อโอเคนะผู้ชมครับ
ไม่ใช่แต่ตอนขายนะ
ไม่ใช่ตอนขายใช่ไหม
แต่ ไม่คิดเลยว่าจะขาย
ทำไมพ่อ
<laughs> คือเลี้ยงแล้วรักมัน
อ๋อรักและผูกพันใช่ไหม
ครับ
ผูกพัน
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาผมไปดูแม่คอกของคุณพ่อหน่อย มาเดี๋ยวพาผมไปดูแม่คอกหน่อยไอตัวนี้มันซนจริงเลยครับผู้ชมครับ
พิซซ่า อันนี้พิซซ่าชาโรเล่
นี่แหละ
อันนี้คือแม่คอกนะพ่อเนาะ
นี่คอกเลยตัว
นี่
แล้ว
แรกเลย
ตัวนี้พิซซ่า
ตัวนี้คือตัวแรกของคอก
แต่มีแต่ตัวซื้อมา
ตัวแรกเลย
ข้อดีของมันมีอะไรบ้างพ่อตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้จะจ่ายลูกสวย
จ่ายลูกสวย
ลูกสวย
จ้ะ
กินก็
ตัวนี้เขาจะจ่ายลูกสวยกินเก่งเลี้ยงง่ายไม่
เลี้ยงง่าย
เราดูไงว่าวัวมันกินเก่งแม่
เคยมีปัญหา เพราะว่ามันกินตลอด
อ๋อ
นี่เท่านี้
มันกินเก่งไง
เขาจะกินเก่งเพราะว่าเขากินตลอดเลยกินหญ้าเสร็จเขา
ครับผม
กินหญ้าไม่เลือก
จะกินฟาง
อ๋อ
กินไม่เลือกขอให้แต่เป็นของกินน่ะ
อ๋อคือกินเก่ง
จ้า
อ้วนไว
กล้วยในสวนนี่ไม่เหลือเลย
อ๋อวัวที่ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ตอนเช้ามา ไม่ได้กินอะไรครับปล่อยลงทุ่ง
ปล่อยลงทุ่ง
ครับและบ่ายๆผมก็บดหญ้ารอ
บดหญ้ารอ
ครับปล่อยเข้ามาเขาก็มากินหญ้าต่อ
สับหญ้าเนเปีย
อ๋อ
กินหญ้าแล้วก็กินฟางนี่แหละครับ
คือเขาไปเดินทั้งวันละ
ครับ
กลับมาก็คือได้หญ้าในเปียก่อนอันดับแรก
ครับ ครับ
อันดับที่สองคือเป็นฟางสดเนาะ
ฟาง
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้กินหัวอาหารอะไรเพิ่มเติมไหม
หัวอาหารก็เสริมบ้างครับแต่
นิดๆหน่อยๆ
ไม่ได้ประจำ
อ๋อ
พอเขาไม่ขาดวิตามิน
อ๋ออันนี้คือแค่2 ปีนี่ประสบการณ์เยอะนะ
ครับ
<laughs> ศึกษาไงบ้างครับพ่อนี่
ผมก็ไปดูคนนั้นมาคนนี้มา
อ๋อ
ดูใน YouTube ด้วยครับ
ครับผม ต่อไปเขา ก็จะได้ดูเราเหมือนกันนะเนี่ยผู้ชมครับเป็นแนวคิดที่ดีนะผู้ชมครับถ้าใครจะทำ
ครับ วัวผมไม่ขาดสารอาหารหรอกเพราะว่าเขาได้กินอาหารเต็มที่อยู่
อ๋อ
ดูเล็กๆเขาก็ยังกินฟาง
มีหญ้าเนเปียตลอด
ครับผมแล้วฟาง พอไหมพ่อแค่นี้เนี่ยฟางนี่
ไม่พอหรอก
ไม่พอหรอกครับ
เมื่อปีที่แล้วพอไหมครับ
ปีที่แล้วก็ไม่พอต้องไปซื้อทีละ
ปีที่แล้วไม่พอ
หมดก็ไปซื้อหมดก็ไปซื้อ
อ๋อก้อนเท่าไหร่พ่อที่นี่เขาขายกัน
อันนี้3 ก็ 100
3 ก้อนร้อยครับ
โอ้โห
นี่ซื้อหมด 7,000
7,000นะครับโอ้โอเคผู้ชมครับแสดงว่าเลี้ยงวัวก็ต้องมีประมาณหนึ่งเหมือนกันนะผู้ชมครับไม่ใช่ว่าจะให้กินนู้นกินนี้ได้นะผู้ชมครับต้องมีกำลังทรัพย์เหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับมันก็ลงทุนบ้างนะครับไม่ให้เขากินเราจะปล่อยให้เขาอดเราก็ยังไงยังไงอยู่
ครับผม โอ้โอเคครับผู้ชม
เลี้ยงเขาแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุด
เยี่ยมอีกครั้งหนึ่งพ่อเลยนะ
นะครับ
อีกครั้งหนึ่งคำพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
เลี้ยงเขาแล้วต้องทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับผู้ชมครับผมกำลังยิ้มอยู่นะผู้ชมครับ
แปลงหญ้าเพิ่งเริ่มปลูก
อันนี้คือแปลงหญ้า
ครับ
เมื่อก่อนเรามีแปลงหญ้าไหมพ่อ
มีผมทำใหม่
แปลงหญ้าทั้งหมดแล้วนี่แต่ถมที่
อ๋อถมที่ทำใหม่อ๋อปลูกหญ้าอะไรครับพ่อเนี่ย
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
ครับ
เราเคยปลูกหญ้าอย่างอื่นมาก่อนไหม
เคย
ไม่เคย
ไม่เคย
ก็เพิ่งเลี้ยงวัวมา2 ปี
อ๋อเพิ่งเลี้ยงวัวได้2 ปีเหรออ๋อ
เพิ่งตัดหญ้าได้ 2 ปีนี่เอง
หญ้านี่ก็เพิ่งปลูกเป็นหญ้าในเปียหญ้าแรก
แต่ว่าตัดและถมที่ใหม่
แต่ใจมันรักเราก็ทำไป
ใจมันรักเราก็ทำไป
ครับ
อันนี้หญ้าอะไรพ่อนี่
หญ้าในเปียครับ
สวยนะ
ครับ
พ่อใช้อะไรบ้าง
แกลบ
แกลบ
เอาแกลบมาทำเป็นปุ๋ยขี้วัวมีอะไรใส่หมด
ครับผม อ๋อ
แต่ไม่ได้รดน้ำมัน
เนี่ย สวยนะพ่อนะ
หลายรุ่นแล้วเนี่ยตัดคุ้มแล้ว
อ๋อตัดคุ้มแล้วใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มจะเลี้ยงวัวก็ปลูกเลย
ครับผม แล้วเราเคยคิดเคยฝันมาก่อนไหมว่าเราจะเลี้ยงวัวพ่อ
ไม่เคยเลย
แล้วอะไรมันเป็นแรงผลักดันให้เรามาเลี้ยงวัวครับ
ก็เห็นเขาเลี้ยงก็เลยลองดูแล้วก็ถูกใจมีความสุข
โอ้เห็นเขาเลี้ยงก็เลยลองดู
ครับ
พอเลี้ยงปุ๊บถูกใจ
ครับ
มีความสุข
มีความ
ความสุขของพ่อมีอะไรบ้างกับวัว
สุขก็ได้ไปนั่งดูเขากินหญ้าเขามีความสุขแล้วเวลาไม่มีลูกไม่มีหลานเราก็นั่งเฝ้าวัว
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกัน สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณพ่อกับคุณแม่นะครับทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเรานะครับต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
โอ้
ใจรักจ้ะมีใจรัก
ครับผม
ถึงจะทำได้
ครับผม
เลี้ยงเขาแล้วต้องรักเขา มีความผูกพัน
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงอยากขายอย่างเดียวไม่ใช่นะผม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม การขายคือประเด็นรองเนาะ
ครับ
เป็นรอง
คิดว่าจะเลิกเลี้ยงไหมพ่อแม่
ไม่เลิกจ้ะก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่า
จนกว่าจะไม่มีแรงเนาะ
ครับ
ไม่มีแรง
จนกว่าจะทำไม่ได้เนาะ
ครับผม
จ้ะ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ